ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ตอนน้ำป่าไหลหลากฉับพลันไม่ทันตั้งตัว
พวกนายเล่นน้ำกันไปเลยนะ ส่วนฉันขอจัดการมะม่วงบนต้นนี้เอง นี่พวกเราดูท้องฟ้าบนภูเขาสิ สีมันครึ้มกว่าเดิมอีกอะเอาไงดี
แต่ดูแล้วเหมือนฝนตกอยู่บนภูเขาโน่น ท้องฟ้าครึ้มเชียว
จริงด้วย มืดครึ้มมากเลย สงสัยตรงที่เราอยู่จะตกอีกแน่ๆเลย
โอ้ยดำลงไปมองไม่เห็นอะไรเลยน้ำขุ่นมากอะเมื่อกี้ยังไม่ขุ่นเลย พวกเราเงียบแป๊บหนึ่งสิ ฉันเหมือนได้ยินเสียงอะไรดังๆเหมือนกิ่งไม้หักนะไม่เห็นได้ยินเลย
ฉันรู้สึกว่าน้ำในห้วยมันสูงขึ้นจากเดิมเร็วมากเลย ดูนั่นสิ กิ่งไม้มันลอยมาตามน้ำไกลๆนู่นล่ะ น้ำไหลแรงด้วยอะเอาไงดี เอาไงดี
พวกเราฉันว่าสถานการณ์มันไม่ค่อยจะดีนะ ฉันขอค้นหาข้อมูลก่อนนะ พลังแห่งความคิด
โอ้โห
โอ้โห
มีพลังวิเศษด้วยเหรอ
มีพลังวิเศษด้วยเหรอ
นี่ไง ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเขาบอกว่า สัญญาณบอกเหตุทางธรรมชาติ ถ้าฝนตกหนักต่อเนื่องยาวนาน และถ้าได้ยินเสียงก้อนหิน กิ่งไม้หัก และแหล่งน้ำในธรรมชาติขุ่นก็ให้สันนิษฐานได้เลยว่า อาจเกิดน้ำป่าไหลหลากได้
น้ำป่าไหลหลาก เอายังไงดีฉันกลัว ขึ้นจากน้ำกันก่อนเถอะ
พวกเราดูทางนู้น น้ำไหลมาเยอะและแรงมาก เอาไงดี DLTV
จากข้อมูลเราต้องรีบขึ้นที่สูง ให้พ้นจากเส้นทางน้ำที่ไหลเชี่ยว น้ำท่วมสูง และแนวแผ่นดินถล่มเพราะอาจจะเกิดแนวดินถล่มได้
ถ้างั้นเรารีบหนีไปทางบ้านอิงฟ้ากันเถอะ เพราะบ้านอิงฟ้าอยู่บริเวณเนินสูง คนละทางจากทางน้ำไหลและใกล้ที่สุด ไปกันเลยพวกเราโอ้ย
ไหวไหมต้นกล้า
ไม่ไหวก็ต้องไหว น้ำไล่หลังมาแล้ว ฉันกลัว
คุณตาคุณยายคะพวกเรากลับมาแล้วค่ะ
ตายายกำลังเป็นห่วงทุกคนอยู่เลย ทุกคนปลอดภัยนะ
ปลอดภัยทุกคนครับ
นั่งพักให้หายเหนื่อยก่อน เดี๋ยวยายเอาน้ำมาให้ แล้วจะได้โทรไปบอกพ่อแม่ของทุกคนด้วย ว่าเด็กๆอยู่ที่บ้านอิงฟ้าปลอดภัยทุกคน
ตาเพิ่งฟังข่าวของกรมอุตุนิยมวิทยา ว่ามีน้ำป่าไหลหลาก
ใช่ครับโน่นไงกำลังไหลมาทางนี้แล้ว นี่ขนาดบ้านอิงฟ้าอยู่พ้นจากทางน้ำไหลแล้วนะเนี่ย น้ำยังไหลมาถึงเลยอะ
ดีนะ ที่ปกป้องตัดสินใจถูก เลือกมาหลบภัยที่บ้านอิงฟ้า พวกเราก็เลยปลอดภัย
นี่ DLTV ฉันขอถามหน่อย แล้วน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้ยังไงหรอ
จากข้อมูลที่ฉันค้นหาได้นะ ปกติแล้วน้ำป่าไหลหลากจะเกิดภายใน 6 ชั่วโมง จากที่ฝนตกหนัก พื้นที่เสี่ยงก็คือที่ราบต่ำหรือที่ราบลุ่ม บริเวณใกล้ภูเขาต้นน้ำหรือบริเวณใกล้ภูเขาหรือที่ลาดเชิงเขา ที่มีแหล่งน้ำหรือมีแหล่งต้นน้ำพอฝนตกหนักและต่อเนื่องเป็นเวลานาน ดินหรือตะกอนรวมถึงรากของต้นไม้ดูดซับไม่ไหวทำให้น้ำไหลลงสู่ที่ราบต่ำอย่างรวดเร็ว และน้ำป่าจะพัดเอาต้นไม้กิ่งไม้ทรายหิน และอาจนำดินโคลนถล่มลงมากับสายน้ำด้วย
แล้วสาเหตุของการเกิดน้ำป่าไหลหลากมีอะไรบ้างเหรอ
ก็มีทั้งเกิดขึ้นตามธรรมชาติที่ฉันบอกไปเมื่อตะกี้นี้ไงล่ะ ส่วนจากฝีมือมนุษย์ก็อย่างการตัดไม้ทำลายป่า การทำเกษตรกรรมตามเชิงเขา รวมถึงไม่มีพืชขึ้นปกคลุมดิน ฝายและเขื่อนพังตรงบริเวณภูเขาหรือที่ลาดเชิงเขา ก็ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากได้เหมือนกันนะ
แล้วเรามีวิธีรับมือยังไงบ้าง ถ้าเราต้องเจอกับน้ำป่าไหลหลาก
อย่างตอนนี้เลยนะ เราต้องรีบตัดกระแสไฟฟ้าในบ้าน และคอยระวังป้องกันสัตว์ร้ายหนีน้ำขึ้นบ้านด้วย
ถ้าเตรียมรับมืออย่างดี ความเสียหายก็จะไม่เยอะใช่ไหมครับคุณตา
ใช่แล้วจ้า ยิ่งเราอยู่ในพื้นที่เสี่ยง เรายิ่งต้องตามข่าวสารสภาพอากาศ จากกรมอุตุนิยมวิทยาตลอดเวลา แต่น้ำป่าไหลหลากเนี่ย ตากับยายก็เคยเจอมาบ้าง นี่2-3 วันก่อน ตากับพ่อของอิงฟ้าก็ยกของมีค่าขึ้นที่สูงไว้ล่วงหน้าแล้ว ส่วนชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงใกล้เส้นทางของน้ำป่าไหลหลาก เขาจะต้องอพยพทันทีไปยังจุดที่ปลอดภัย ตามที่ได้มีการวางแผนซักซ้อมกันไว้
ส่วนยายเองก็เตรียมสิ่งของจำเป็นอย่างอาหารแห้ง น้ำดื่ม ยารักษาโรค ไฟฉาย ถ่าน เทียน เอกสารสำคัญครบเรียบร้อย พร้อมใช้ทุกสถานการณ์จ้า ส่วนเบอร์ติดต่อกรณีต้องการความช่วยเหลือ ยายก็เซฟไว้ที่โทรศัพท์แล้วจ้า
ยอดเลยครับคุณตาคุณยาย
สุดยอดเลยครับคุณตาคุณยาย
แล้วถ้าบ้านไหนมีเวลาเตรียมตัวรับมือมากกว่านี้ ก็ควรจะซ่อมแซมประตูหน้าต่างให้มั่นคง เพราะน้ำป่าไหลหลากอาจจะพัดพาเอาดินโคลนลงมาด้วย
แล้วถ้าน้ำป่าไหลหลากผ่านไปแล้ว เราต้องทำอะไรบ้างเหรอครับ
ในข้อมูลที่ฉันค้นหาได้นะ อย่างแรกเลยก็ต้องตรวจสอบความเสียหายของบ้านว่าปลอดภัยไม่พัง ก็ต้องดูทั้งระบบไฟฟ้า ท่อประปา แก๊ส เพื่อวางแผนซ่อมแซม และต้องตรวจเรื่องความปลอดภัยจากสัตว์ร้าย สัตว์มีพิษด้วยนะ อีกอย่างเราก็ต้องรับฟังข่าวจากทางการ เพื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินตามมาอีก หรือมีการช่วยเหลือจากช่องทางต่างๆ ให้เราได้ประสานขอรับความช่วยเหลือได้
แล้วอย่างข้าวของที่เปียกน้ำหลายๆวันล่ะ เราจัดการยังไง
ส่วนข้าวของเครื่องใช้ที่เปียกน้ำ ถ้าขึ้นราก็ให้ทิ้งไปซะ อย่าเสียดาย ทำความสะอาดบ้านฆ่าเชื้อโรคให้เรียบร้อย และน้ำประปาที่ใช้ดื่มช่วงแรก ก็ควรต้มก่อนที่จะเอามาใช้ดื่มนะ
น้ำป่าไหลหลาก จริงๆก็มีวิธีป้องกันได้นะ โดยการที่เราไม่ตัดไม้ทำลายป่า หันมาทำเกษตรผสมผสาน ลดการปลูกพืชเชิงเดี่ยว เพิ่มการปลูกหญ้าแฝก การสร้างแหล่งน้ำขนาดต่างๆ เพื่อรองรับน้ำเอาไว้ ไม่ปล่อยมาอย่างทันทีทันใด สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยบรรเทาและลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นได้
ใช่ใช่ จากข้อมูลที่ฉันหาไว้ มีเรื่องโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านทรงศึกษาเรื่องการใช้หญ้าแฝกในการอนุรักษ์ดินและน้ำ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2534 เพราะรากของหญ้าแฝกจะสานกันแน่นเหมือนตาข่าย ช่วยพยุงดินไว้กลายเป็นกำแพงใต้ดินที่มีชีวิต ยิ่งบริเวณเชิงเขาถ้าปลูกหญ้าแฝกไว้ จะช่วยป้องกันหยุดยั้งการพังทลายของดินได้ดี เวลาที่มีน้ำป่าไหลหลากหญ้าแฝกนี่ละคือหนึ่งตัวช่วยในการบรรเทาความแรงของน้ำที่ไหลลงมาได้อย่างดีเลยล่ะ
นี่เป็นพระปรีชาสามารถของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรา พระราชดำริของพระองค์ ช่วยให้ชาวบ้านคลายทุกข์ร้อนได้จริงๆนะเด็กๆ
นี่เป็นเพียงรายละเอียดความรู้เบื้องต้นที่เกี่ยวกับภัยพิบัติอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากเท่านั้นนะ ในเว็บไซต์ dltv.ac.th ยังมีข้อมูลให้ค้นหาอีกเพียบ ลองเข้าไปดูกันนะ
อย่างน้อยเหตุการณ์ครั้งนี้ พวกเราก็ปลอดภัย แล้วได้เรียนรู้ภัยพิบัติน้ำป่าไหลหลากอย่างขึ้นใจเลยล่ะ ว่าไหมทุกคน
ใช่
ใช่
ใช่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  น้ำป่าไหลหลากในท้องนายหรือเปล่าเนี่ย
น้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน หลังจากที่ฝนตกหนักต่อเนื่องยาวนานบริเวณที่ราบต่ำหรือที่ราบลุ่มบริเวณใกล้ภูเขาต้นน้ำหรือที่ที่มีแหล่งน้ำน้ำป่าจะพัดเอาต้นไม้ กิ่งไม้ทราย หิน และอาจนำดินโคลนถล่มลงมากับสายน้ำถ้าได้ยินเสียงก้อนหิน กิ่งไม้หัก และน้ำในแหล่งธรรมชาติขุ่นก็ให้สันนิษฐานได้เลยว่าอาจเกิดน้ำป่าไหลหลากได้ ให้รีบขึ้นที่สูงพ้นจากเส้นทางของน้ำที่ไหลเชี่ยวและน้ำท่วมสูงทันทีนะครับ
พวกนายมาดูนี่สิ ฉันกำลังนั่งมองเจ้ามดดำ มันกำลังขนไข่ขึ้นไปบนต้นไม้เพียบเลย
โอ้โห ทำไมอยู่ดีๆ น้ำก็ขึ้นสูงเร็วจัง ตอนนี้ปริ่มตลิ่งแล้วล่ะ